ทักทายสำบายดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง FC ช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนะครับมื้อนี้ลุกแต่เดิกตื่นแต่เช้านะครับสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับของพี่น้องทางบ้านแขมตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลครับแต่ว่าคลิปนี้ ก็เป็นคลิปมัดข้าวเด้อครับเด้อนะเพราะว่าตอนเพิ่นเกี่ยวนะผม บ่ได้ไปถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งลงแขกเกี่ยวข้าวครับคนเป็นร้อยนะครับโดยพระเดชพระคุณนะฮะท่าน พระครูนะฮะเจ้าคณะอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลนะครับพระครูโสภณภากรครับหรือว่าพ่อท่านพนมนะฮะเป็นผู้พาออกตนญาติโยมเฮ็ดนะครับ เพิ่นร่วมกันเฮ็ดตั้งแต่การตกกล้าตั้งแต่การไถนาหุดตกกล้าดำนาก็ไปเบิดบ้านครับเกี่ยวก็ไปเบิดบ้านครับคลิปนี้ผมพาพี่น้องไปเบิ่ง เพิ่นมัดข้าวนะฮะเกี่ยวแล้วก็มัดนะครับรวมไปถึงไปกินข้าวนานำกันนะครับในระหว่างการเดินทางผมก็ สิถ่ายบรรยากาศสองฟากทางให้พี่น้องได้เบิ่งครับเส้นนี้คือเส้นถนนแจ้งสนิทครับเส้นสิไป ยโส เส้นสิไปยโสธรร้อยเอ็ดสารคามอุดรขอนแก่นนะฮะแล้วก็มีหยังแหน่ครับถนนเส้นนี้มีหยังที่เป็นเอกลักษณ์แหน่นะครับเดี๋ยวไปติดตามในระหว่างการเดินทาง นำกันนะครับผม เฮาเริ่มต้นที่ประตูเมืองครับพี่น้องมาแต่ยโสธรร้อยเอ็ดสารคามจะต้องผ่านตัวนี้ประตูเมืองตัวนี้นะครับก่อนที่จะเข้าตัวเมืองอุบลครับนี่เป็นถนนแจ้งสนิทขาออกเด้อพี่น้องเด้อประตูเมืองถนนแจ้งสนิทนะครับ ในระหว่างทางครับกล้องกะสั่นพี่น้องเอ้ยมือหนึ่งกำแฮนด์มอไซค์ครับมือหนึ่งถือกล้องครับ คันมีขาตั้งสิไคอยู่นะครับมีมือจับเนาะภาพมันสิได้บ่สั่นครับได้กล้องแบบ ตัวน้อยๆสี่เหลี่ยมนั่นนะครับคือเพิ่นถ่ายนั่นนะครับมันสิ ภาพสิบ่สั่นนะครับพี่น้องครับ บ้านแสนไหครับบ้านหนองขอนนะครับพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมา คันมีโอกาสได้มาเมืองอุบลครับผ่านตรงนี้โอ้หม้องนี้ตัว ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับเพิ่นถ่ายให้เบิ่งว่าซั่นครับเขาเอิ้นว่า บ้านแสนไหเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ้านหนองขอนอยู่บ้านหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นลงทงครับเพิ่นยกถนนใหม่ คันน้ำท่วมท่วมเบิดเด้ครับเส้นนี้ครับ ท่วมครับรอยต่อของ อำเภอเมืองอุบลกับอำเภอเขื่องในอำเภอเขื่องในนี่จะเป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดอุบลครับ มีแม่น้ำเซบาย กั้นนะครับ ออกจากอำเภอเขื่องในก็สิเป็นจังหวัดยโสธรครับแล้วก็ไปร้อยเอ็ดสารคามต่อครับเส้นถนนแจ้งสนิท ขาออกครับพี่น้องครับแจ้งสนิทขาออกนะครับ แล้วก็เฮาก็มา ถึงสถานที่ที่พี่น้องที่ผ่านตรงนี้นะครับผมจะต้องเห็นครับ มีที่นี่ที่เดียวครับ หม่องอื่นบ่มีครับ เพิงข้างทางที่เพิ่นขายบักพร้าวเผา ขายบักพร้าวน้ำหอมขายข้าวหลามครับ ขายตลอดปีนะครับเส้นถนนแจ้งสนิทครับมีทั้งขาออกครับขาออกขาเข้าพี่น้องมาแต่ร้อยเอ็ดสารคามมาแต่ยโสฝั่งนั้นนะครับก็มีขายคือกันครับนี่คือขาออกครับขาออกที่ไปอำเภอเขื่องในไปยโสไปร้อยเอ็ดไปสารคามครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับที่อื่นไม่มีครับ เพิ่งขายบักพร้าวน้ำหอมบักพร้าวเผาขายบังข้าวหลามนะครับมีที่นี่ที่เดียวครับคันแม่นพี่น้องผ่านมา ฝั่งนั้นก็มีเด้อครับเด้อขาออกก็มีขาเข้าก็มีนะครับผม บ้านดอนซี่บ้านคาโคมครับก่อนสิข้ามไปท่าวารีนะฮะ อันนี้คือสะพานเซบายเด้อพี่น้องเด้อ นะฮะ แบ่งเขตอำเภอเมืองอุบลกับอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลครับนี่คือแม่น้ำเซบายนะครับแม่น้ำเซบายจะมาสิ้นสุดที่จังหวัดอุบลนะครับเซบายสิไหลลงซี่ครับซี่สิไหลลงมูลมูลจังสิไหลไปลงโขงที่เขื่อนสิรินธรเขื่อนปากมูลพุ่นละนะครับ ระดับน้ำก็ถือว่ายังอยู่สูงอยู่นะครับผมนะถึงแม้ว่าสิเข้าหน้าหนาวฝนเริ่มเบิดแล้วนะครับผมเอานะข้ามนี้ไปนะครับก็สิเป็นอำเภอเขื่องในอำเภอสุดท้ายของจังหวัดอุบลก่อนที่ไปจังหวัดยโสธรอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับผม ขึ้นค่อยบ้านแขมครับบ้าน ของเจ้าคณะอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลนะครับเพิ่นจำวัดอยู่นี่ครับพระครูโสพลอาภากร พ่อทานพนมครับ แล้วก็นี่คือร้านไอติมยายใสอย่าลืมแวะเด้อขาออกครับร้านไอติมยายใสครับ บ้านแขมตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี เข้าเขตบ้านยางน้อยครับจุดมุ่งหมายของเฮานะฮะอยู่ที่บ้านยางน้อยเด้อพี่น้องเด้อนะฮะบ้านยางน้อยขึ้นตำบลกอเออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลครับ นะฮะ ขาออกครับขาออกเฮาต้องหาโอกาส ชิดขวาเด้อครับเด้อเพราะว่าบ้านยางน้อยจะต้องไปยูเทิร์นนะครับอยู่ฝั่งนั้นครับบ้านยางน้อยฝั่งนี้ก็ยางน้อยคือกันแต่ว่าเพิ่นเฮ็ด บ้านอยู่ฝั่งนั้นซะหลายกว่านะฮะแต่ว่าปัจจุบันเพิ่นก็พากัน ออกมาอยู่ไร่อยู่นาครับ นี่เฮาต้องชิดขวาไว้เลยนะครับชิดขวาไว้สิไปยูเทิร์นสิไปเลี้ยวเข้าบ้านยางน้อยครับอยู่ที่แถววัดเด้อครับเด้ออยู่ที่แถววัดครับ บ้านยางน้อยตำบลก่อเออำเภอเขื่องในนี่จะเป็นบ้านของ พ่อทานพนมบ้านของเจ้าคณะอำเภอเขื่องในแต่ว่าเพิ่นไปจำวัดอยู่ นะฮะบ้านแขมตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในนะครับผมเพิ่นไปจำวัดอยู่พุ่นนะครับอันนี้บ้านเกิดเพิ่นนะครับบ้านยางน้อยตำบลก่อเออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลจะเห็นวัดครับ เห็นวัดเด้อพี่น้องเด้อเห็นวัดเห็นวัดนะฮะ จะยูเทิร์นตรงนี้ครับ ยูเทิร์นตรงนี้นะครับ ปั๊บเข้าไปนี่คือบ้านยางน้อยครับ เห็นวัดวาอารามครับ สถานที่ประดิษฐานพระเจ้าใหญ่องค์ดำนะครับผม พระเจ้าใหญ่องค์ดำนะครับ ผู้ใดเจ็บเป็นเอ็นป่วย เจ็บไข้ได้ป่วยบ่สำบายนะครับ มาขอพรอยู่นี่ เพิ่นว่านะครับ เพิ่นจะซ่อยครับ พระเจ้าใหญ่องค์ดำนะฮะ วัดบ้านยางน้อยครับ ตำบลกอเอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบล เฮาสิไปนาของพระครูโสภณอาภากรครับ ที่เพิ่นมีลงแขกเกี่ยวข้าวนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ครับผมสิไปเบิ่งเพิ่นลงแขกมัดข้าวครับ เพิ่นเกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้วประมาณ 2-3 มื้อนะฮะ ตากให้แห้ง มื้อนี้เพิ่นก็สิพากันไปมัดข้าวครับ แล้วก็กินข้าวนานำกัน นี่คือบ้านยางน้อยเด้อครับ บ้านยางน้อย ตำบลกอเอ อำเภอเขื่องใน มือหนึ่งกำแฮนด์ครับ มือหนึ่งจับโทรศัพท์ถ่ายรูป โอ้ มันสั่นพี่น้องนะฮะ ถืกเลขงวดนี้ สิซื้อกล้องใหม่อยู่ดอก สิซื้อขากล้องใหม่ครับ <laughs> เอา นี่ครับ สิออกท่งเด้อบัดนี้ครับ สิออกท่งพี่น้องนะครับ ออกท่งแล้วนะครับผม ออกท่งมาประมาณ 2 กิโลครับ ออกจากบ้านมาประมาณ 2 กิโลเด้อนะครับ ก็สิฮอดนาของพระครูโสภณอาภากร เพิ่นพาออกตนญาติโยมนะครับ มาดำไว้ครับ นะ เป็นข้าววัดครับ ข้าววัดนะฮะ ส่วนหนึ่งก็สิแบ่งไว้ในวัดนะฮะ บัดเทื่อมีการมีงานนะครับ ก็สิบ่ได้ยากข้าวออกตนญาติโยมครับ มีข้าววัดเป็นกองกลางครับ ส่วนหนึ่งก็สิไปขายนะครับ พอได้ใช้ค่ารถค่าลาค่าไถนั่นนะ อีกส่วนหนึ่งก็สิไปให้โรงเรียนต่างๆ นะครับผม เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับ ปั๊บเข้ามานะฮะ แล้วก็เฮาสิเลี้ยวซ้ายอีก อันนี้คือเฮือนเป็นเถียงครับ เถียงของพ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านยางน้อยครับ ตำบลกอเอ อำเภอเขื่องใน เถียงของแม่ตา แม่ตาพ่อวอนครับ ลูกชายเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ เนี่ย เถียงเพิ่นเด้นี่ครับ เถียงเพิ่น นาเพิ่นครับ นาพ่อวอน แม่ตา นาพ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านยางน้อยครับ ลูกชายเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ พ่อวอน แม่ตา พู้นนะครับผม เฮาสิไปอยู่พู้นครับ เพิ่นสิมัดข้าวอยู่พู้นครับ มาฮอดแล้วครับผม นี่คือทีมงานที่เพิ่นมาฮอดแต่เช้าครับ เพิ่นว่าสวยหลายมันฮ้อนแดดครับ สวยหลายมันฮ้อนแดดครับ มาแต่เช้าเลย พี่น้องทางบ้านแขมครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณเจ้าคณะอำเภอเขื่องในองค์ปัจจุบันครับ พระครูโสภณอาภากร พ่อท่านพนม พ่อวอน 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 พ่อวอนนะฮะ มัดข้าวครับ เบิ่งวิธีการมัดข้าวครับ พี่น้องครับ เคยเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ล่าสุด จักปีละครับ ถามผู้อยู่ไกล ถามผู้อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย ถามผู้อยู่ต่างจังหวัด ถามผู้อยู่ต่างประเทศครับ เคยเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ล่าสุด นับแล้วจักปีครับ แม่นี่ครับ แม่นี่ แม่นี่ก็มานะครับ แม่นี่ แม่นี่นะ ผู้ซอยนะฮะ ท่านผู้ซอยหมู่ 11 นะครับผม กับผู้ซอยหมู่ 5 ครับ เอา นะฮะ ขั้นตอนการมัดข้าวครับ นี่ เอาง่ายๆ เลยล่ะนะครับ เพิ่นสิมีฟาดนำเด้ครับ เพิ่นบ่ใช้รถสีครับ นะ ใหญ่วอน เพิ่นสิมีฟาดนำพี่น้อง เพิ่นสิมีฟาดนำนะฮะ มีฟาดครับ บ่ใช้รถสีครับ เพิ่นเฮ็ดบุญล้อมข้าวครับ บุญล้อมข้าวนะฮะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาลมวอยๆ พี่น้องเอ๋ยนะครับ แดดอยู่แต่ว่าก็บ่ฮ้อนแฮงมันทั่วไปนะครับ นะ แดดแต่ว่าก็บ่ฮ้อนแฮงนะ โอ้ สีเสื้อนี่แน่นอนหลายนะครับ ผู้ซอยหมู่ 11 นะ ใหญ่วอน <laughs> โซ่เด้นี่ เห็นฮอดพี่น้องทั้งต่างประเทศพุ้นเด้ ใหญ่วอนนี่ บ่แม่นเล่นๆ เด้ <laughs> น้ำก็เริ่มแห้งครับพี่น้องครับ พอแต่ติดแข้งติดขานี่ล่ะนะครับผม แต่ว่าทั้งแห้งนั่นแห้งอยู่นะครับ แต่ว่าหม่องที่มีน้ำก็มีอยู่นะครับ หม่องที่มีน้ำมีในก็มีอยู่นะครับผม แม่นี่ครับ แม่นี่ แม่นี่บ้านยางน้อยครับ เพิ่นเป็นพี่เอื้อยนะฮะ เพิ่นเป็นพี่เอื้อยพี่นางของเจ้าคณะอำเภอเขื่องในนะครับ เป็นพี่เอื้อย เขาเอิ้นว่าพี่เอื้อยเนาะนะครับ เป็นพี่เอื้อย เพราะว่าเจ้าคณะอำเภอเขื่องใน เพิ่นเป็นลูกหล้าครับ เป็นลูกหล้าเนาะ ก็มีอ้ายมีเอื้อยครับ ก็เอิ้นพี่เอื้อยเนาะ เอิ้นพี่เอื้อย เอิ้นพี่นางครับ แม่นี่นะครับ แม่น้องตังครับ โอ้ย นะครับ ลมเลยพี่น้อง ลม ลม อากาศดี มื้อนี้กินข้าวอยู่นานำครับ จักหน่อยก็สิพากันขึ้นกินข้าวเด้บัดนี้นะครับผม กินข้าวอยู่ทุ่งนา ทีมแม่ครัวนะฮะ ทีมแม่ครัวก็เฮ็ดกับข้าวมาตั้งแต่วัดครับ เฮ็ดกับข้าวอยู่วัด แล้วก็บางอย่างก็เอามาปรุงอยู่นี่ครับ ตำบักหุ่งก็เอามาตำอยู่นี่นะครับ มีบางอย่างก็เอามาเฮ็ดอยู่นี่ครับ มีลาบงัวก็เอามาคนอยู่นี่วันต่อไปนะ ยกเว้นแกง ยกเว้นอ่อมที่ใช้ไฟครับ ก็เฮ็ดมาตั้งแต่โรงครัวอยู่วัดนะฮะ ขึ้นกินข้าวพี่น้องนะครับ ขึ้นกินข้าว เสื้อสีส้มนี่นะฮะ สลักบุญทันครับ เพื่อนผม โอ้ บ่ได้พ้อกัน 2-3 อาทิตย์นะฮะ อันนี้คือลาบงัวเลยครับ พ่อเลิศเพิ่นซอยเพิ่นฟักแล้วนะครับผม หมักเพี้ยแขนสะเงาครับ เอามาคนอยู่ทุ่งนาครับ โดยพ่อผู้ใหญ่บ้านถูฮะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 ใส่พริกผงหลายๆ ครับ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บอยู่นาครับ เนาะ กินข้าวอยู่นาเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บเพิ่นว่านะครับผม นี่เริ่มคนแล้วนะครับผม น้ำปลา บ่มักเค็มอย่าใส่หลายครับ อันแนวนี้ใส่ได้หลายโลดว่าซั่นนะครับผม ใส่หลายบ่ผิด ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า <laughs> ผู้ใหญ่บ้านถูครับ อีกปีกว่าๆ ก็เบิดวาระละล่ะนะครับผม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 บ้านแขม ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องในนะครับ ใส่ผักใส่ข้าวคั่วครับ โอ้ย ลาบงัวเด้อพี่น้อง ลาบงัว ลาบงัว ข้าวคั่วหัวหอม เอามาคนอยู่พี้ครับ คันคนแล้วมันสิ <coughs> คันคนมาแต่บ้านมันสิคายเครื่องเพิ่นว่า ต้องมาคนอยู่พี้นะครับผม ลาบงัวเด้พี่น้องนะครับ ลาบงัว ลาบงัว โอ้ย สุดล่ะพี่น้องเอ้ย ซิมเบิ่ง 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 คันได้การแล้วก็จวดท่อนตัวนะฮะ โอ้ย อย่าใส่หลายน้ำปลามันสิเค็ม <laughs> เอา มากินข้าวบัดนี้ครับ กินข้าวอยู่นาครับ นี่บางส่วนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มี EP ต่อไปครับ มี EP ต่อไป มีตอนต่อไปอยู่นะครับผม ตอนขนข้าว ตอนตั้งข้าวครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศการลงแขกมัดข้าว แล้วก็สองข้างทางถนนแจ้งสนิทเส้นอุบลยโสร้อยเอ็ดสารคามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม สบายดี